สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาแล้วค่ะใครที่ยังไม่พร้อมไปขึ้นป่าขึ้นเขาหน้าขายังไม่ไม่ไม่พร้อมยังไม่ได้ออกกำลังกายไม่เป็นไรมาเที่ยวทะเลได้ก่อนนะคะทะเลใกล้ๆกรุงเทพก็ดีเหมือนกันนะที่บางแสนเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่หาหอยได้ด้วยโอ้ยสนุกสนานกันใหญ่เลยโดยเฉพาะเด็กๆนะคะช่วงนี้สภาพอากาศถ้าพูดถึงใครที่พร้อมจะไปเที่ยวนะตามยอดดอยยอดภูเยี่ยมเหมาะมากแพ็คกระเป๋าไปเลยด่วนๆเพราะช่วงนี้ค่ะลมหนาวเขายังอยู่กับเรานะคะจะเห็นไหมคะแถบสีเขียวๆตรงนี้ตามยอดดอยยอดภูภาคเหนือนะ และนอกจากความเย็นที่คุณจะได้สัมผัสแล้วช่วงนี้มีหมอกด้วยนะคะแม้ว่าความเย็นเนี่ยจะอ่อนกำลังลงก็ตามค่ะช่วงนี้นะคะลมที่เข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นลมตะวันออกลมมรสุมฝนประจำฤดูอะไรก็ตามเนี่ย เขามี power เขาสามารถทำงานได้เพราะว่าลมหนาวอ่อนกำลังลงแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับเป็นฝนตกหนักหรอกนะคะเป็นลักษณะของหมอกที่จะเกิดขึ้นได้เท่านั้นเองค่ะส่วนเรื่องของฝนย้ำว่าวันนี้ฝนลดลงชัดเจนโดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศนะคะส่วนภาคใต้ไม่ต้องไปพูดถึงค่ะฝนตกหนักต่อเนื่องตกหนักตกนานระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะจะเป็นการตกตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปค่ะส่วนเรื่องของคลื่นภาคใต้เนี่ยพอฝนตกหนักคลื่นเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้ประมาณสองเมตรส่วนอ่าวไทยตรงนู้นนะคะคลื่นต่ำกว่าฝั่งอันดามันน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรถ้าจุดนั้นมีฝนค่ะส่วนเรื่องของความร้อนนะคะพื้นที่ทางตอนกลางของประเทศค่ะภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตรงนี้เป็นจุดที่จะบอกว่ามีฝนก็ไม่ใช่จะบอกว่าอากาศเย็นก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นแล้วนะคะอากาศเนี่ย แดดดีมากฟ้าเปิดเชียวตอนช่วงกลางวันนะคะตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่ายอะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะระวังอาการแสบผิวจะเกิดขึ้นได้ค่ะ